สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม KPCP เรียนรู้เรื่องไฟฟ้าและงาน DIY นะครับผม สำหรับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับต่อชุด control แมกเนติก contactor นะครับผม เพื่อที่เราจะไปควบคุมมอเตอร์แบบ1เฟสนะครับแบบ single phase นะครับผมที่เป็นชุดที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับชุดนี้ ก็คือเป็นชุดที่ต่อในคลิปที่แล้วเลยนะครับผมแต่ว่า ในคลิปที่แล้วก็คือเราต่อเป็นระบบ manual นะครับ on off นะครับผมระบบ manual แล้วก็เราก็ทำการต่อ selector switch นะครับเป็นแบบ manual ได้ด้วยแล้วก็ auto ได้ด้วยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาต่อในคลิปที่แล้วเลยนะครับก็คือเราจะมาต่อระบบ auto นะครับผมเพิ่มเข้าไปนะครับ โดยที่ผมจะใช้ตัว timer นะครับผม timer ดิจิตอลนะครับ รุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูรุ่นนะครับผม อันนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับผมน่าจะมองเห็นนะครับผมตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือใช้ไฟ220โวลต์นะครับผม นะครับสามารถทนกระแสได้ถึง25แอมป์นะครับ แต่ถ้าจริงๆถ้าเราจะเอาไป ควบคุม มอเตอร์ที่กินกระแสสูงนะครับผมก็ไม่แนะนำนะครับถึงแม้ว่า เขาโฆษณาว่าทนกระแสได้ถึง25แอมป์ก็จริงนะครับแต่ถ้าเราเอาไปใช้กับมอเตอร์นะครับมอเตอร์ก็คือมันจะมีการกระชากนะครับผมนะครับมันจะมีการกระชากก็เลยว่าไม่แนะนำที่จะเอาไปต่อตรงนะครับดังนั้นเราก็ต้องมาต่อผ่าน magnetic contactor นะครับผม นะครับเพราะว่ามอเตอร์ก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือมันจะมีการกระชากนะครับก็คือจะทำให้อุปกรณ์ อย่างนี้พวกนี้นะครับเสียเร็วนะครับผม ในคลิปนี้เราก็จะมาต่อเพิ่มนะครับเป็นระบบ auto นะครับผมเป็นระบบ auto นะครับ สำหรับการตั้งนะครับผมการตั้งค่าต่างๆเพื่อนๆสามารถไปหาในคลิปเก่าของผมได้เลยนะครับผมนะครับ ก็พิมพ์ตรงๆไปเลยว่าการตั้งค่าตัว timer ดิจิตอลแล้วก็อาจจะเป็นรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็ KPCP DIY อย่างนี้ครับผมก็ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นระบบ auto นะครับต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผม ผมก็เพิ่มวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ชุดเก่าของเราก็คือเป็นระบบ manual นะครับผม ผมขยับตัวนี้มาฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับจะดูง่ายนะครับผม อันนี้นะครับระบบ auto ของ Selector Switch มันก็จะมี ขั้วที่เหลืออยู่นะครับผมที่เป็นคู่ NC นะครับ คู่ด้านล่างก็คือ NO นะครับที่เราต่อออกไปก็คือคู่ NO ก็จะมาต่อเพิ่มนะครับผมตรงขั้ว NC ขั้ว ด้านนี้นะครับตรงขวามือนะครับผม โดยที่เราก็จะ ต่อสายนะครับผม มาเลี้ยงตัววงจรของตัว timer ดิจิตอลนี้ก่อนนะครับผม เขาก็จะมีวงจรการต่อให้เราอยู่ตรงด้านข้างนะครับผมนะครับ ก็จะมีหมายเลข อันนี้นะครับหมายเลข อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม1 2 3 4นะครับผมก็จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับหมายเลข1กับหมายเลข4นะครับผมอันนี้นะครับจะตัดต่อวงจรเส้นไฟนะครับผม1กับ4นะครับแล้วก็ หมายเลข2กับ3ก็คือจะเป็น neutral นะครับผมจะเป็น neutral ผมก็จะเพิ่มเส้น ไฟเข้าไปก่อนนะครับผมเข้าที่หมายเลข1นะครับ หมายเลข1ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือสุดของผมเลยแล้วกันนะครับผม รุ่นนี้ก็ ใช้งานได้ดีนะครับผม ใช้งานได้ดีเพราะว่าสามารถตั้งค่าได้ถึง17โปรแกรมนะครับผม อันนี้ก็คือเส้นไฟนะครับผมผมต่อ neutral เข้าไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผม neutral นะครับ ก็หมายเลข2ก็อยู่ติดกันเลยนะครับผม อยู่ติดกันเลย โดยปกติก็ neutral ในชุด control นะครับก็จะถึงกันทั้งหมดที่เราต่อมาเข้าที่ A2 ของ Magnetic Contactor นะครับผมดังนั้นนะครับ เส้นนี้ผมก็จะพ่วงเส้นสั้นนะครับผม ผมจะเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับตรงหมายเลข2นะครับตรงหมายเลข2นี้นะครับเพิ่มเส้นสั้นไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ นะครับเป็นเส้นสั้นนะครับผม ปลายสายเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ เราเพิ่มเส้นสั้นเข้าไปเลยก็คือเราไม่ต้องไปต่อสายยาวเพิ่มนะครับผม แล้วก็เส้นสั้นเส้นนี้นะครับ ผมก็จะมาต่อเข้าหมายเลข3นะครับผม นะครับก็ขยับเข้ามา ฝั่งด้านขวามือนะครับผมหมายเลข3ก็หมายเลข1 2 3 4นะครับผมก็เรียงกันเลยนะครับจากซ้ายมาขวานะครับผม อันนี้ผมพ่วงจากหมายเลข2มาหมายเลข3ก็คือเป็นเส้น neutral นะครับผม เป็นเส้น neutral แล้วก็เส้นไฟนะครับปลายสายจากหมายเลข1นะครับ จากหมายเลข1นะครับผม เราก็จะมา เราก็จะมาต่อเข้าตัว selector switch นะครับผม เข้าตัว selector switch นะครับ ตัว auto ก็คือตัวนี้นะครับผม นะครับที่ยังไม่มีสายเส้นไหนเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มสายเข้าไปได้เลยนะครับผม ตรงจุดนี้นะครับตรง NC ฝั่งด้านขวามือนะครับผม การทำไฟทุกครั้งเพื่อนๆต้องเอา main breaker ลงก่อนทุกครั้งนะครับผม นี่นะครับ มาเข้าทางด้านนี้นะครับผม จากตัว timer ดิจิตอลนะครับผมมาเข้าทางด้านนี้นะครับจากหมายเลข1นะครับ ต่อมาก็เส้น neutral นะครับผม เส้น neutral ที่เป็นสีฟ้านี่นะครับ จากหมายเลข2ที่พ่วงมาจากหมายเลข3เหมือนกันนะครับพ่วงหมายเลข2ถึงหมายเลข3เส้น neutral เส้นนี้เราก็จะเอามาจำเข้าที่ตัว main breaker นะครับผมขาออกนะครับ ที่เป็น main neutral นะครับผม ผมก็เพิ่มเข้าไปเลยนะครับผมเข้าไปที่ main breaker ขาออกนะครับที่เป็น neutral นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เริ่มทำคลิป ทีแรกเลยเพราะว่าถ้าทำคลิปเริ่มใหม่เลยก็จะใช้เวลาเยอะนะครับผม เพื่อนๆก็ไปหาชมคลิปก่อนหน้านี้ของผมเลยแล้วกันนะครับผม ในการต่อชุด manual นี้นะครับผม ตรงนี้ก็คือเส้น neutral นะครับผม neutral เราก็ไปเข้าที่ตัว main breaker หลักเลยนะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มเส้นไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับผม ออกจากตัว timer ดิจิตอลนะครับหมายเลข4หมายเลข4ก็อยู่ด้านขวามือสุดเลยนะครับผม เพิ่มอีกหนึ่งเส้นเข้าไปนะครับ เข้าไปที่หมายเลข4นะครับผม แน่นแล้วนะครับผม ปลายสายเส้นนี้นะครับผม ปลายสายเส้นนี้ เพื่อนๆจะเอาไปเข้าที่ A1 ของชุดคอย Magnetic Contactor ก็ได้นะครับผมนะครับ หรือว่าเพื่อนๆสังเกตดูเส้นที่เราต่อออกจากตัว สวิตช์กดเปิดสีเขียวนี้นะครับผมก็มี ชุดนะครับที่ต่อออกไปเข้า นะครับที่ไปเข้า A1 นะครับผมอันนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับเส้นนี้นะครับที่ จะโยงเข้าไปหา A1 ของชุดคอย Magnetic Contactor เราจะ ต่อตรงนี้ก็ได้หรือจะไปต่อเข้าที่ A1 ก็ได้นะครับผม ผมก็จะต่อเข้าตรงใกล้ๆนี้เลยแล้วกันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ที่ไปเข้า A1 นะครับผม ของชุดคอย Magnetic Contactor นะครับ แล้วก็ในการต่อวงจรจริงๆแล้วก็หาจุดที่ใกล้ที่สุดนะครับผม ก็ทำการล็อกสกรูนะครับผม อันนี้ก็คือเส้นที่ เป็นเส้นไฟนะครับผมที่ออกจากตัว timer ดิจิตอลนะครับที่เป็นหมายเลข4นะครับผม น่าจะแน่นแล้วนะครับน่าจะได้แล้วนะครับผม สายก็จะเยอะนิดนึงนะครับผม นะครับ แต่ว่า ถ้าเราทำการเปิดนะครับผมถ้าเราทำการเปิดก็คือ หลอดนะครับผม pilot lamp หลอดนี้นะครับที่แสดงสถานะการ หยุดการทำงานนะครับหยุดการทำงาน ก็คือตอนแรกเราพ่วงมาจากหน้าสัมผัส NO นะครับผมขาเข้าของ Magnetic Contactor นะครับเข้ามา ที่ต่อจากหมายเลข13มาเข้า NC เส้นสั้นเส้นนี้นะครับผม นะครับถ้าเรามาต่อระบบออโต้หลอดนี้มันจะไม่ทำงานนะครับผมเพราะว่าหลอดเส้นนี้เราต่อออกมาจากตัวสวิตช์กดปิดนะครับ เราพ่วงก็คือเราพ่วงจากสวิตช์กดปิดเส้นนี้นะครับผม พ่วงมาใส่ใช่ไหมครับผมหลอดนี้มันก็จะไม่ทำงานนะครับดังนั้นเราก็จะย้ายนะครับผม เราก็จะย้าย เส้นที่เราพ่วงมาจากตัว Magnetic Contactor ก็คือที่เราพ่วงมาจาก NO นะครับด้านล่างเราก็จะถอดเส้นนี้ออกนะครับ ก็คือเราจะให้ใช้ได้ทั้งระบบ manual และ auto นะครับผม เราก็ถอดเส้นนี้ออกก่อนนะครับ เส้นสั้นเส้นนี้นะครับที่พ่วงขึ้นมาใส่ NC ด้านบนก็คือเส้นสั้นเส้นนี้นะครับที่เราต่อไว้ตั้งแต่ทีแรกเราถอด ที่ออกมาจาก NO นะครับผม แล้วก็เส้น นี้ก็อีกเส้นหนึ่งก็ใส่กลับไว้เหมือนเดิมนะครับ ถอดออกเส้นเดียวนะครับผม เส้นนี้นะครับที่มาพ่วงใส่ NC ด้านบนนะครับผมแล้วเส้นนี้นะครับ เราก็จะเอามาต่อเข้าชุด contact เลยก็ได้นะครับชุด เส้นไฟเส้นนี้นะครับ เส้นไฟเส้นใหญ่เส้นสีดำนี้นะครับผม อันนี้นะครับที่ออกไปจากตัว main breaker นะครับผมเส้นสีดำเส้นใหญ่นะครับ ที่เรามาต่อเข้า L1 นะครับเราก็จะมาต่อพ่วงเข้าตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ผมก็จะ เส้นที่เราถอดออกเมื่อกี้นะครับเรามาต่อเพิ่มเข้าที่ L1 เลยนะครับผม เข้าที่ L1 นี้เลยนะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปอีก1สายนะครับผม พ่วงเข้าไปที่ L1 นะครับผมเพื่อที่เราจะให้ใช้ pilot lamp หลอดนี้นะครับผม หลอดสีเหลืองหลอดนี้นะครับ หลอดที่แสดงสถานะหยุดการทำงาน ให้โชว์ได้ทั้งระบบ manual และ auto นะครับผม นี่นะครับ พ่วง จากตัว NC หมายเลข 21 นะครับมาเข้าที่ L1 นะครับผม มาเข้าที่ L1 ต่อมาเราก็จะ มาทำการทดสอบนะครับผมอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ทำการทดสอบนะครับอันนี้ก็คือ เป็นเวลาที่ผมทำการตั้งไว้แล้วนะครับผม นะครับเป็นเวลาที่ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อผมทำการ on selector switch มาที่ auto นะครับ มาที่ auto ก็คือจะทำงานเลยนะครับผมปั๊ม ตัวนี้ก็จะทำงานเลยนะครับผม ครับตอนนี้ผมได้ทำการ ปล่อยไฟเข้ามาที่ตัว main breaker เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จะทำการ on main breaker นะครับเมื่อผมทำการ on main breaker นะครับผม pilot lamp สีเหลืองตัวนี้นะครับก็จะโชว์สถานะนะครับ ว่ามีไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จะทำการ on นะครับ on main breaker ขึ้นนะครับผม นี่นะครับ pilot lamp แสดงสถานะว่ามีไฟจ่ายเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็มาทำการ ทดสอบระบบ manual ระบบ manual ผมก็จะหมุน selector switch นะครับมาที่ hand นะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมมาที่ hand ปั๊บ ถ้ามาที่ hand เราก็ต้องมาทำการกด สวิตช์ push button สีเขียวนะครับผมให้ทำงานนะครับ นี่นะครับผม lamp สีเขียวแสดงสถานะการทำงานนะครับผมนี่นะครับปั๊มของเราก็ติดนะครับผม แล้วก็ pilot lamp ที่แสดงสถานะนะครับผม นะครับหยุดการทำงานก็จะดับไปนะครับแต่ถ้าเราปิด นะครับกดปิด นะครับกดปิดก็จะมาโชว์สถานะ pilot lamp หลอดนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นระบบ manual แล้วถ้าเป็นระบบ auto นะครับผม ถ้าเป็นระบบ auto อันนี้ผมก็คือผมเป็นเวลาที่ผมตั้งตัว timer ดิจิตอลตัวนี้ไว้อยู่นะครับผมเมื่อผมบิด selector switch นะครับมาที่ auto มันก็จะทำงานเลยนะครับผม ผมก็จะบิด selector switch มาที่ auto นะครับ มาฝั่งด้านขวามือนะครับผม นี่นะครับ ปั๊มของเราก็จะทำงานเลยนะครับผมแล้วถ้าผมเป็นกดระบบ manual นะครับ manual ผ่านตัว timer ดิจิตอลผมกดปุ่มสีแดง อันนี้นะครับหยุดการทำงานนะครับแล้วผมกดใหม่นะครับ กดไปที่ on นี่นะครับผม เราก็สามารถใช้ระบบ manual ผ่านตัว timer ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นระบบ auto นะครับ นี่นะครับผม ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับสำหรับการต่อนะครับผมตัว timer ดิจิตอลนะครับเข้าในชุด control แมกเนติก contactor ในชุดนี้นะครับให้เป็นระบบ auto นะครับผม ครับผม KPCP นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วในคลิปที่ 3 เราก็จะมาต่อลูกลอยไฟฟ้าเพิ่มเข้าไปอีก1ตัวนะครับ